นะครับสำหรับชุด เอ นะครับลงไปบริเวณด้านล่างนะครับขั้นตอนของการสามนาทีนะกิจกรรมเราก็เริ่มขึ้นนะครับขอบคุณท่านครับตรงนี้ตัวช่วยเรียบร้อย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ
ไหลมาบริเวณด้านหน้าตู้กระจก นะครับขอความกรุณามาที่นี้ด้วยนะครับ
วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่นักท่องเที่ยวเยอะเป็นพิเศษนะครับ
เราได้เลยในขณะนี้ครับ
ก็จะเป็นวันหยุดนะครับของ ทุกๆท่านนะครับ หลายๆคนนะครับ บางคนก็จะพาบุตรหลานนะครับ มาเที่ยวชมนะครับ หรือจะมาดูช้างว่ายน้ำของเราก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งหมดนะครับสามรอบนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเป็นรอบสิบโมงครึ่งนะครับ กับเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็บ่ายสองครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลายเขาเขียวของเราของเรานะครับ ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ที่จะ ลงว่ายน้ำนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต่อแถวนะครับ รอชมพลายเขาเขียวของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด เอ นะครับ ชุด เอ ก็จะลงไปสู่ด้านล่างครับ เป็นตู้กระจกนะครับ ก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต่อแถวก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่รอนะครับ เพื่อที่จะ ลงข้างล่างนะครับ ไปสู่ตู้กระจกนะครับของเรานะครับนี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่านักท่องเที่ยวต่อแถวกันเยอะไหมครับ วันนี้นะครับ ส่วนพายเขาเขียวของเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ครับนี่นะครับ ก็จะเป็นประตูเข้านะครับ แล้วก็จะมีคนแจกบัตรคิวนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็รอบละสองร้อยท่านนะครับ รอบละสองร้อยท่านนะครับนี่ครับ แจกบัตรคิวอยู่ฝั่งนี้ครับ จะมี A B C นะครับ A B C แล้วก็ D ด้วยนะครับ รอบละห้าสิบท่านนะครับ รอบละห้าสิบท่าน อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต่อแถวนะครับ ต่อแถวเพื่อที่จะรอชมพลายเขาเขียวนะครับ ลงว่ายน้ำนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับสองร้อยท่านนะครับ แต่ละรอบนะครับ แต่ละรอบสองร้อยท่าน แล้วก็ท่านที่จะลงไปสู่ตู้กระจกได้นะครับ ก็รอบละห้าสิบท่านนะครับ รอบละห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ บางคนก็ทักทายให้กล้องเราด้วยนะครับ ต้องขอย้ำนะครับ วันนี้มีแค่สามรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายของวันนี้นะครับ บ่ายสองครึ่งนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ บ่ายสองครึ่งครับ วันนี้ครับ อันนี้ก็พลายเขาเขียวของเราก็ได้ลงน้ำแล้วนะครับ ได้ยินเสียงประกาศแล้วนะครับ ผมจะพาไปดูพลายเขาเขียวนะครับ ครับและนี่ครับ ตอนนี้ก็พลายเขาเขียวของเรานะครับ ก็ได้ลงสู่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตู้กระจกนะครับห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับ ที่อยู่ข้างล่างครับเอาไปไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนู้นก่อนเร็วเดี๋ยวนี้นะครับ ก็พอกินอาหารฝั่งนี้เสร็จนะครับ แล้วก็จะให้ไปฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่แต่ฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับ
ครับผมก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งสำหรับนักเที่ยวที่อยู่บริเวณด้านหน้าอาคารนะครับ
ท่านที่อยู่ข้างล่างนะครับในตู้กระจกนะครับก็จะไม่เห็นนะครับไม่เห็นทั่วถึงกันนะครับ
Elephant Learning Station ครับ
ก็จะให้พลายเขาเขียวของเรานะครับว่ายน้ำไปมานะครับ
กิจกรรมช้างว่ายน้ำของเราในแต่ละรอบเราจำกัด
เพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ
นักท่องเที่ยวนะครับผมไว้ที่
จะได้เห็นนะครับสรีระ
สองร้อยท่านเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่จะทำชุดบัตรคิวเอาไว้ที่สี่ชุดครับมีชุด
ร่างกายของพลายเขาเขียวนะครับ
A
นะครับเดี๋ยวก็จะไปกินอยู่ฝั่งโน้นครับก็จะมีพี่เลี้ยงนะครับมีควานอยู่สองท่านนะครับ
ห้าสิบท่านครับชุด B ห้าสิบท่าน ชุด C ห้าสิบท่านและสุดท้ายครับผมชุด D ห้าสิบท่านนะครับ
จะอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับของสระนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาไม่ทันรับบัตรคิวชุดสุดท้าย
ครับคือผมต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่าสระเรานะครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านจะไม่สามารถลงไปรับชมมุมมองที่เป็นตู้กระจกได้นะครับแต่ว่า
สระเราลึกสี่เมตรกับห้าเมตรนะครับส่วนที่เขาเขียวยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นสี่เมตรนะครับ
จะสามารถรับชมผ่านมุมมองที่หนึ่งของเราได้ที่เป็นด้านบนโคขนาดใหญ่นะครับ
ส่วนฝั่งฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็น
เพราะว่าทางด้านล่างที่เป็นมุมมองตู้กระจกเราจำกัดนักท่องเที่ยวนะฮะที่สองร้อยท่านเท่านั้นนะครับ
ห้าเมตรนะครับทั้งหมดนะครับสี่เมตรกับห้าเมตรนะครับ
ลงไปรับชมนะครับ
นะครับนักท่องเที่ยวของเราก็เยอะนะครับวันนี้นะครับก็เป็น
ชุดละห้านาทีชุดละห้าสิบท่านนะครับผม
วันหยุดยาวนะครับ วันนี้ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นสีดอมงคลของเรานะครับ ยืนอยู่นู่นนะครับ ไอ้หนุ่มก้านยาวนะครับ เดินลงไปแล้วครับโน่น ช้างตัวผู้นะครับ แต่ไม่มีงานะครับ สีดอมงคลของเรา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลายเขาเขียวนะครับ ที่มีงานี่เขาจะเรียกว่าพลายนะครับ ช้างพลายอันนี้นะครับ ส่วนตัวเมียนะครับ ก็จะเรียกเป็นพังครับนี่ นี่พลายเขาเขียวของเราครับ ตอนนี้ครับ มาสู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ พี่ช้างใจดี ใครอยากสัมผัสก็สัมผัสพี่ช้างได้นะครับ เนี่ย สัมผัสได้ครับ ไม่เป็นไรครับ พี่ช้างใจดี อ่ะไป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 ฝั่งนู้นที่หนึ่งแล้วไปให้พี่ฝั่งนู้นดูหน่อยแล้วไป ไปมุดน้ำลงไปแล้วพี่เขียว นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ วันนี้นะครับ พลายเขาเขียวของเราก็จัดเต็มเลยนะครับ วันนี้ คือต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าถ้าพลายเขาเขียวนะครับ เหนื่อยนะครับ คือเขาเขียวจะเดินสองขาได้นะครับ จะเดินขาหลังนะครับ ขาหลังยกขาหน้าขึ้นนะครับ สามารถเดินขาหลังได้นะครับ ถ้าเขาว่ายน้ำเหนื่อยนะครับ ก็สามารถเดินขาหลังได้ ยกขาหน้าขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ
สองแถวเลยนะฮะ ตั้งสองแถวเลยนะครับบริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับรบกวนทุกท่านในการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกท่านครับ ท่านใดที่ไม่ได้พกหน้ากากอนามัยมาเราขอ ไม่ให้ลงไปทางด้านล่างนะครับผม และในขณะนี้ครับนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณทางด้านล่างนะครับตอนนี้หมดเวลาของท่านแล้วนะครับก่อนจะลุกจากที่นั่งอย่าลืมตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระของท่านด้วยครับทางออกจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านครับนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณทางด้านล่างนะตอนนี้หมดเวลาของท่านแล้วนะครับทางออกจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านครับ
เบาๆลูกเบาๆเบาๆอ่า
นักท่องเที่ยวชุดบีนะคืน บัตรคิวให้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยครับด้านหน้าประตูและเรียนเชิญครับลงไปรับชมมุมมองที่สองกันต่อนะฮะที่เป็นตู้กระจกบริเวณทางด้านล่างครับ สองแถวเลยนะครับผมเจ้าหน้าที่ของเรามีสองฝั่งเลยนะครับคืนบัตรคิวให้กับทางเจ้าหน้าที่ของเราเลยครับนั่งรับชมที่เก้าอี้ให้เรียบร้อยนะฮะอย่ายืนบังบริเวณทางด้านหน้าที่เป็นตู้กระจกนะครับขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับผม
ก่อนไปฝั่งนู้นก่อนเร็ว
และสำหรับนักเที่ยวที่ถือบัตรคิวชุด ซี ครับ เรียนเชิญนะฮะรับชมมุมมองที่หนึ่งของเราก่อนนะฮะด้านบนระเบียงขนาดใหญ่นะครับเป็นอีกหนึ่งมุมมองในการรับชมกิจกรรมช้างว่ายน้ำซึ่งอีกห้านาทีนะฮะก็จะเป็นคิวของชุด ซี นะที่จะลงไปชมกันต่อในมุมมองที่สองนะที่เป็นตู้กระจกนะครับผม
นี่นะครับนักท่องเที่ยวของเราก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นคิวนะครับ A B C D นะครับ แต่ละรอบนะครับ แต่ละรอบนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่รอรอบก็จะมาดูหน้าระเบียงนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ มาดูฝั่งข้างบนหน้าระเบียงนี้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงคิวตัวเองนะครับ เพื่อลงไปข้างล่างนะครับ ก็มาชมข้างบนได้เลยนะครับ อันนี้คือผมต้องขอย้ำอีกทีนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ อันนี้เราไม่ได้เป็นการทารุณหรือทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายของพี่ช้างนะครับ อันนี้เป็นการออกกำลังกายของพี่ช้างนะครับ เราไม่ได้ทารุณสัตว์แต่อย่างใดนะครับ อันนี้นะครับ คือปกติแล้วพี่ช้างของเรานะครับ ก็จะชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยิ่งสบายใจใหญ่เลยครับ ได้ลงว่ายน้ำนะครับ ในสระน้ำที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาชมด้วยนะครับ นี่ครับ
พอสมควรเพราะว่าช้างอยู่ได้
นี่นะครับ ผมก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับ ว่าวันนี้ก็ลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูไม่ได้อีกนะครับ ก็ต้องถ่ายแต่ข้างบนนะครับ ให้พี่ๆน้องๆชาว YouTube ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่างนะครับ ในตู้กระจกนะครับ ให้พี่น้องชาว YouTube หรือชาวช้างนะครับ ได้ดูอีกรอบนะครับ ว่าในตู้กระจกของเราครับจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะเห็นสรีระร่างกายนะครับ ของพลายเขาเขียวนะครับ เวลาว่ายน้ำเขาจะว่ายน้ำกันยังไงนะครับ ในตู้กระจกนะครับ อันนี้ก็ขอ ให้ดูแต่ด้านบนก่อนนะครับ
ครับและในขณะนี้ก็จะเป็นบัตรคิวชุดสุดท้ายแล้วนะครับ
ให้ดูแต่ฝั่งด้านบนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็พลายเขาเขียวของเราก็ได้ว่ายมาแล้วนะครับ
ที่แจกอยู่บริเวณทางด้านหน้าอาคารนะครับผม
วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับพลายเขาเขียวของเราครับ
บัตรคิวชุดดีนะครับ
เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
เป็นชุดสุดท้ายนะที่จะได้ลงไปรับชมผ่านมุมมองที่เป็นตู้กระจกหรือว่ามุมมองที่สองของเรานั่นเองสำหรับนักเที่ยวที่มาไม่ทันรับบัตรคิวชุดสุดท้าย
วันนี้นะครับ อืม จับได้ครับจับได้สัมผัสได้ครับ
ขออภัยด้วยนะครับท่านจะไม่สามารถลงไปรับชมผ่านมุมมองที่เป็นขณะที่เข้ามาด้านในอาคาร
อ่า
Elephant Learning Station ของเรานะครับผม นักท่องเที่ยวที่ถือบัตรคิวชุด C ครับเรียนเชิญตั้งแถวสองแถวเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าทางเข้าครับชุด C ครับ และรบกวนนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณทางด้านล่างนะตอนนี้หมดเวลาของท่านแล้วนะครับก่อนจะลุกจากที่นั่งอย่าลืมตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระของท่านด้วยครับทางออกจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านครับ นักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณทางด้านล่างนะตอนนี้หมดเวลาของท่านแล้วนะครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นการลงสู่ข้างล่างนะครับ ไปตู้กระจกของเรานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ประตูฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นการ มาดูบนระเบียงก่อนนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวชุดแรกนะครับ นี่นะครับ ลงไปสู่ข้างล่างก่อนนะครับ เนี่ยครับ พอนักท่องเที่ยวชุดนี้ลงสู่ข้างล่างเสร็จแล้วก็จะปล่อย เนี่ยนะครับ ชุด
และนักท่องเที่ยวชุดสุดท้ายนะที่จะได้ลงไปรับชมผ่านมุมมองตู้กระจกก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ถือบัตรคิวชุดดีนะครับ
C ชุดสุดท้าย ชุดดีนะครับชุดดีนะครับ ที่ลงมาเนี่ยครับ
ซึ่ง
ที่ออกมาเนี่ยตอนนี้เป็นชุดดีนะครับ
ในขณะนี้ท่านสามารถรับชมผ่านมุมมองที่หนึ่งของเราก่อนนะครับเป็นมุมมองด้านบนระเบียงนั่นเองนะอีกห้านาทีจะเป็นคิวของท่านในการลงไปรับชมกันต่อในมุมมองที่
ก็สามารถดูได้ก่อนนะครับ
ครับก็สำหรับท่านที่มาไม่ทันรับบัตรคิวชุดสุดท้ายนะครับทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านจะไม่สามารถลงไปรับชม
ตอนนี้พี่ช้างก็ได้มาฝั่งนี้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชุดสุดท้ายแล้วนะครับที่จะลงนะครับบ่อที่จะลงตู้กระจกนะครับชุดดีนะครับ
ครับในขณะนี้ครับนักท่องเที่ยวที่ถือบัตรคิวชุด ดีครับผมรบกวนตั้งแถวสองแถวนะครับ
เนี่ยพลายเขาเขียวของเราก็มาแล้วนะครับ
บริเวณด้านหน้าทางเข้านะฮะ
ตอนนี
ตั้งแถวรอสักครู่นะครับ
้
และสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณทางด้านล่างนะฮะในขณะนี้หมดเวลาของท่านแล้วนะครับก่อนจะลุกจากที่นั่งอย่าลืมตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระของท่านด้วยนะครับผมทางออกจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านครับนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณทางด้านล่างนะตอนนี้ของเราได้เลยนะครับและเรียนเชิญลงไปรับชมผ่านมุมมองทาง
เอ๊ะ โอเคไปไปไปฝั่งนู้นกันเร็วไป
ด้านหน้าต่อนะฮะมุมมองที่สองของเราเอง
ไปไปนู้นก่อน
รบกวนทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยนะครับ เมื่อชุดดีลงไปบริเวณทางด้านล่างแล้วนะครับนั่งรับชมที่เก้าอี้ให้เรียบร้อยนะฮะอย่ายืนบังบริเวณทางด้านหน้านะที่เป็น ตู้กระจกนะครับผม และสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาไม่ทันรับบัตรคิวครับผมเรียนเชิญ รับชมผ่านมุมมองที่หนึ่งของเรานะฮะ แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านจะไม่สามารถลงไปรับชมผ่านมุมมองที่เป็นตู้กระจกได้นะครับเพราะว่าในขณะนี้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้จะเป็นการลอยตัวนะครับพี่เขาเขียวจะลอยตัวอยู่บนน้ำนะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้นักท่องเที่ยวครับทยอยมาเลยนะครับ อันนี้ไม่มีรอบนะครับ นักท่องเที่ยวตอนนี้นะครับไม่มีรอบแล้วนะครับ เพราะว่ารอบสุดท้ายได้ลงไปในตู้กระจกเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่มาอยู่ฝั่งระเบียงตอนนี้นะครับ ก็จะได้อยู่จะได้ดูแค่ด้านบนนะครับ จะได้ชมแค่ด้านบนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงข้างล่างนะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ วันนี้นะครับ เป็นพิเศษนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ หยุดยาวนะครับ ของใครๆหลาย ๆ คนนะครับ หรือท่านใดที่อยู่บ้านนะครับ ก็สามารถรับชมทางช่องเราได้นะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ ท่านใดที่อยู่บ้านนะครับ สามารถเปิดชมได้เลยนะครับ <laughs> เด็กๆชอบใจใหญ่นะครับ พี่ช้างว่ายน้ำนะครับ
เดี๋ยวจะพูดชุดเธอเธออ้อยอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็จะได้เวลานะครับ ก็จะหมดเวลาแล้วนะครับ ของพลายเขาเขียวนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับ ก็พลายเขาเขียวของเรานะครับ ก็ได้ขึ้นจากน้ำแล้วนะครับ อืมก็เดี๋ยวมารอติดตามชมนะครับ ว่าพลายเขาเขียวของเราจะมีท่าขอบคุณนะครับ นักท่องเที่ยวอย่างไรนะครับ โอเค ขอบคุณครับ นี่ก็จะเป็นการท่าขอบคุณนะครับ ของพลายเขาเขียวนะครับ แล้วก็ กวักงวงด้วยนะครับ ก็บายบายนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมของเรานะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดครับที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ